นับแม่ นับแม่ นับ นับ โอ้ สุดยอดเลย ยกโป้เลยแม่โต ใส สัมภาษณ์แน่ สัมภาษณ์แน่ ผมมาจากไส สัมภาษณ์แน่หัวหน้า ยกโป้เลยแม่ เอา
ว่าสัมภาษณ์มาดิ โอ้ย
ว่าเลยแม่ ต้นไม้ว่าไปต้น
ไปแล้วว่า
ไป ไป เอา
คนละคนใส่หมวก
เอา เรียบร้อย เอาไป ทำงานไป ทำงานไป ต้นนี้ใหญ่มากเลย ต้นนี้ ทำงานไป ป๊าดที่โท ต้นพี่ มันไม่ต้นนี้ ต้นพี่ พี่นะ พู้นนะ เอาเลยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ดมว่าได โอ้ สุดยอด หัวหน้า สวัสดีครับ เอา ต้นไม้ยูคานะนี่ อายุก็ประมาณสัก โอ้ ตั้งแต่ปี 27 คิดเอา เป็นปลูกเองเนาะ เอา พู้นนะ ได้จักเม็ด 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 10 โอ้ 10 เม็ดพู้นนะ 8 เม็ด เอา บ่ฮอดดอก เอา เอา
เขามาซื้อไปแล้วท่าน
โอ้ สุดยอด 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 พู้นนะ มันติด ติดบ้านสวนเนาะ เอา นะ เอามานั่งบาดนี้ ป๋าที่โท โอ้ ได้ละ ป๋าที่โท
ปลอดภัยบ่สม
ปลอดภัย เอาลงคักขนาดเลยพอดี
กระบี่นี่เลย กระบะกระบุญ
เนี่ย นี่ฮะ โอ้ หัวหน้านี่มันนั่งอยู่นี่เลยนี่ หัวหน้านี่ โอ้ เนี่ยกับผู้ใหญ่นี่ เห็นบ่ ผู้ใหญ่